นี้ถึงรอบ world premiere ของเราพวกเราแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับผมวันที่ทุกๆคนนะฮะจะได้ดู อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง
พร้อมกัน
พร้อมกันนะครับผมก็ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากครับ
ครับ
ก็วันนี้จะได้เหมือนกับทุกคนนะ
ครับ
ก็จะได้เห็นผลงานที่เราแบบว่าทำกันมาแล้วครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
อืม
เร็วเหมือนกันเนาะ
ก็เป็น
ใช่
จริงเป็นวันแบบที่พวกเรารอคอยด้วยเพราะว่าเราก็จะได้เห็นผลงานที่แบบพวกเราตั้งใจถ่ายทำกันมาทีมงานแบบว่าเหนื่อยแบบออกกองขนย้ายอุปกรณ์ด้วยความยากลำบากนะครับ
ครับ
สุดท้ายวันนี้เราจะได้ดูกันแล้วทุกคน
ใช่ครับ
อย่า
ครับ
งั้นพี่ขอย้อนกลับไปที่มาที่ไปของซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ครับ
ครับ
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรตัวละครอะไรกันกันอีกทีหนึ่ง
ครับครับผมอ่ะโอเค
อ่ะ
สวัสดีครับ แม็กนะครับผม รับบทเป็นไทยครับผมใน Two Worlds ครับ
ครับสวัสดีครับผมนัทครับรับบทเป็นครามครับผม
ครับสวัสดีครับผมกันนะครับรับบทเป็นภูผาครับ
ครับ สวัสดีครับม่อนนะครับรับบทเป็นวายุครับ
ครับสวัสดีครับพักนะครับรับบทเป็นเจ้าครับ
แม่ค่ะบทของไทยสำหรับเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ครับผมบทของไทยก็จะเป็นอ่ามีสองโลกนะครับผมก็จะเป็นไทยที่ไทยที่โหดจัดๆเลยครับผมกับไทยที่โหดลองน้อยลงมาหน่อย
ครับ อ่
ใช่
ครับผม
า
ครับ
เห็นมีเห็นใจผู้อื่นกับเห็นใจผู้อื่นกับไม่เห็นใจผู้อื่นเลยครับผมก็ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะดำดำเนินนะหมุนรอบตัวของคลามเนี่ยครับผมก็
ครับ
จะพูดไงดี จะอธิบายไงดี ก็เป็นเป็นเป็นไทยที่โหดเหี้ยมแล้วกันครับพลิกจาก character ของตัวแม็กไปเลยสิ้นเชิงเลยครับผมก็อยากให้คนเราติดตามดูฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับผม
สำหรับนัดเรื่องบทของครามฮะ
อืม ครับผมส่วนครามครามก็จะเป็นจิตรกรชาวเขาในเรื่องเขาก็จะชื่นชอบการอยู่กับธรรมชาติการได้แบบวาดรูปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งคือซึ่งบุคลิกเขาก็จะเป็นคนที่มีความสดใสมากๆขี้ซนขี้แกล้งอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องราวต่างๆที่เขาพบเจอในชีวิตมันเป็นเรื่องราวที่แบบใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้นเลยซึ่งใช่ครับหนักมากหนักแม้กระทั่งข้ามไปอีกโลกหนึ่งเลยไปเจอจนไปเจอพี่ไทยเลยฮะ
อืมอืม อืม อืมอืม
อ่า
ก็ โหมีหลากหลายปมให้ทุกคนต้องติดตามมากๆครับ
ใช่
ครับผม
สำหรับคราม
ครับ
ต่อแล้วผู้ผ่า
ครับภูผาเองก็เหมือนกันครับผมก็โลกหนึ่งเนี่ยจะเจออะไรต่างๆมาหนักเหมือนกันครับไม่ไม่ค่อยแตกต่างจากคามเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าพอเป็นโลกสองเนี่ยความเป็นภูผาจากโลกแรกก็แตกต่างเล็กน้อยอย่างเงี้ยเนาะอาจจะมีความ
อืม
classy ขึ้นนิดนึงอ่ะเพราะว่าเราทำงานแล้วแต่ว่าแต่อะไรฮะ <laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
อืม เอาเปล่าครับ
timeline timeline เรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเราได้เจอคามแล้วอะไรอย่างเงี้ยในโลกที่สองเนี่ยครับก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายต่างๆขึ้นมาอ่าเกิด story เกิดแบบว่า
อืม
topic ต่างๆขึ้นมาครับผมใช่ครับประมาณนี้
ต่อไปเลยค่ะ
ก็ส่วน character ของวายุก็
ไปอยู่ไปอยู่
เป็นเลขาคนสนิทของคุณภูผา
อ่าเป็นเลย
ครับก็แบบว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนตาย
ประมาณนั้นด้วยใช่อยู่กันมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
คอยช่วยเหลือกันแล้วก็ แล้วก็มาเจอครามแล้วก็ได้ได้เกิดเรื่องที่แบบว่าชุลมุนวุ่นวายกันอย่างเงี้ย
โยงกันหมดเลย
อยู่กันหมดเลยใช่ใช่
เยอะกันหมดเลยก็ชุลมุนกันอยู่ตรงนี้
ใช่
อยู่ชุลมุนอยู่
แหละฮะ
ครับ
แถวนี้
อ่า
ครับผมก็สำหรับเจ้าเองนะครับเจ้าก็เป็นคนที่ห้าว
ออก
ฮะ
จริงๆเข้ามาได้เลย
เอ้ย
แต่จะสู้ไม่สู้ว่ากันอีกที
อันนี้คือบอกใครฮะ
ไม่คุณบอกใคร
ครับ เข้ามาได้เลยผมไม่อยู่แล้ว
อ๋อ อยู่ต้องอยู่กันครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ครับก็เป็นคนหนึ่งที่มีความห้าวแต่ว่าข้างในจริงๆมีความอ่อนแอ
ครับ
แล้วก็มีความที่จริงๆเขาเขามีเหตุผลที่เขาห้าวครับ
อ่า
และเขามีเหตุผลที่อยากให้ทุกคนไปติดตามใน TwoWorlds ว่าความห้าวของเขาเนี่ยจะเกิดเรื่องราวอะไรกับใครเออตัวเจ้าบ้าง
อ่า
บ้าง
จะห้าวจนได้เรื่องหรือเปล่า
เออ
ใช่ครับผม
ต้องมาติดตาม
หรือจะห้าวจนเสียเรื่อง
อืม
เฮ้
ไปดูกันครับ
จบ spoil หรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วมันจะแล้วมันจะพิเศษยังไงบ้างล่ะคะในซีรีส์เรื่องนี้
ครับผมความพิเศษความพิเศษอย่างแรกเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง
อืม
อืม
สถานที่ถ่ายทำก่อนละกันสถานที่ถ่ายทำเป็นธรรมชาติครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของเมืองไทยเลยครับผมก็
ครับ ครับผม
แล้วก็บทบาทของแต่ละคนเนะก็เหมือนกับเราทำการบ้านมาเยอะมากครับอยากให้ซีรีส์นี้ออกมาได้ดีที่สุดครับแบบเหมือนกับทั้ง
ครับ
ใช่
ทีมงานหลังบ้านหน้าบ้านเนี่ยคุยกันตลอดครับว่า character จะเป็นยังไงปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างครับผมแล้วก็มีความแฟนตาซีนะมี
ครับ
ใช
ทั้งแบบโรแมน
อืมอืมอืม
่
ติกแล้วก็มี
อืม
อืม
แอคชั่นด้วยดราม่าด้วยครับผมก็
ดราม่า ครับ
ครบรถ
ครบรสมากๆครับ
ครบรสครับ
ครบเลยครับ
แล้วก็ผมผมมีความรู้สึกว่าในซีรีส์ที่คุณจะได้ดูใน
ครับ
TwoWorlds ครับ มันมีความใหม่ของความวายครับ
อ่
อืม
ครับผมมัน
อืม
า
เป็นความใหม่
ยังไงครับ
วายไม่แบบไหนครับวาย
มันมันคือเหมือนกับแบบว่าในแต่ละโลกอะครับในซีรีส์เรื่องเนี้ยครับมันมีความเป็น character ของแต่ละคนที่แตกต่างกัน แล้วทุกคนจะได้เห็นการที่คนอีกโลกหนึ่งย้ายเข้ามาอีกโลกหนึ่งแต่เออบางจุดบางมุมบางนิสัยและความสัมพันธ์ต่างๆ
นี่
มันเชื่อมโยงกับอีกโลกหนึ่งนี่คือความใหม่ที่อยากให้ทุกคนดูครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าโลกสอง
ครับ
ใช่ใช่
ใบใจดวง
ใจดวงเดียว
ใช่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 
แต่ใจดวงเดียว
ครับผม
ใช
นะ
อย่างอ่ย่างในความคิดเราคิดว่าโลกสองใบในในอุดมคติเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
โลกสองใบในอุดมคติ จริง ๆ แล้วส่วนตัวเป็นคนที่มีโลกใบเดียวอยู่แล้วนะครับ
เจอคำถาม
อ่า
แต่ว่าโลกสองใบที่ผมหมายถึงคืออาจจะเป็นเอ่อโลกที่เป็นโลกคู่ขนานกัน
อ่
อ่า
อย่างนี้คล้ายๆโลกของ
า
TwoWorlds เลยก็คือเกิดการแบบข้ามโลกข้ามมิติอะไรกันอย่างนี้ โดยที่คนคนหนึ่งในโลกที่หนึ่งกับคนคนหนึ่งในโลกที่สองเนี่ยถึงจะเป็นคนที่หน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าลักษณะนิสัยกับสิ่งที่เขาเติบโตมาแต่ละอย่างก็ต่างกันอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
นะ
ครับ
แสดงว่าพอมันเป็นความการข้ามโลกข้ามมิติตัวละครสองตัวซึ่งอยู่คนละสถานที่กัน
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับซึ่งในแต่ละโลกนั้นก็มีคนคนนั้นอยู่จริงๆ
ครับผม
เออ
แต่ว่ามันไม่ใช่คน
ครับ
ความยากของตัวละครแต่ละตัวที่มันต้องเล่นเป็นสองน่าน่าจะเป็นแทบสองตัวละครเลยใช่ไหม
คนในโลกนี้ อ๋อ ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ครับ
เป็นไงบ้าง
เริ่มจากคุณแม่ก่อนเลยไหมครับ
ครับ ครับ
อ่านี่น่า
คุณนี้น่าจะแตกต่าง
ก็
ชัดสุด
เนี่ย
เยอะสุด
ชัดสุดใช่
อันนี้จะแตกต่างสุด
ยากยากยากมากครับจนบางครั้งที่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 ตอนถ่ายทำอยู่ครับผมพี่เขตอย่างเงี้ยพี่เพชรผู้กำกับครับก็จะบอกว่าแม็กผิดโลก
ครับ อืม เออ
character ผิดโลกอะไรเงี้ยครับแบบว่าให้ให้ให้ปรับหน่อย
ครับ
พอพอเหมือนกับบางทีมัน มันค่อนข้างยากครับยิ่งแต่ละตัวมันมันมันต่างกันมากอะครับ
จากอ่า
ครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ยค่อนข้างยากต้องทำการบ้านหนักพอสมควร
คือคือบางทีมัน ใช่มันเป็นเหมือนสถานที่เดียวกันแต่คนละ
ครับ คนละเวลา
คนละโลกแล้วอะครับแต่คนเดียวเล่น
คนละโลกคนละโลก
สถานที่
กันในสถาน
คนเดียว
เดียวกันแต่
ที่เดียวกัน
มีความขนาด
คนคนละคนความคิดคนละแบบนิสัยคนละนิสัย
ใช่ครับ อืม
นิสัยคนละ
กัน
ครับ
นิสัย
ก็เลยเกิดผลอีกอีกอย่างหนึ่งต่างกันไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ความความยากอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ ซี จี มันต้องมีซี
ครับ
จี ใช่ไหมเรื่องเนี้ย
มีแน่นอน
ครับ
มีครับ
ครับ
แน่นอนใช่ไหมเป็นไงฮะเป็นแฟน
รู้สึกแฟนตาซีเข้าไป
ใช่ครับ
เออ
ก็ดีครับดีครับเท่าเท่า
อืม
จะพูดไงดีอะ
เอ้ยรู้เลยเออเออเออ
แอบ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 ไปเห็นมานิดหน่อย
ครับผม
ก็ออกมาได้เนียนตาแล้วก็
ครับเนียนใจด้วย
สวยงาม
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ ดีครับรอติดตามได้เลยครับ
ครับผม
ครับ
งั้นให้ฝากนะกับ TwoWorlds
ครับ
ครับผมก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผม Two Worlds นะครับโลกสองใบใจดวงเดียวนะครับผมก็วันนี้ก็จะได้ดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง แบบ World Premiere แล้วนะครับผมแต่จะเป็นไฮไลท์เฉพาะของวันนี้เนอะ
ใช่
แต่ว่าจะได้ดูตัวเต็มๆนะครับผม
ครับ
อี พี หนึ่ง แล้วก็ สอง พร้อมกันเลยนะครับผมในวันพฤในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด
มีนาคมนี้
สองทุ่ม
ครับผม
นะครับผมแล้วก็จะ on air ทุกวันพฤหัสนะครับผมสองทุ่มทางไอชีเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ไอชีเท่านั้น
ครับแล้วเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ
ห้ามพลาดนะครับ
ครับผม
ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผมฝากพวกเราด้วยขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
โลกสองใบใจดวงเดียวครับ
ครับ
ครับ
Welcome to Star Society.